ท่านต่อไปนะครับคุณนิคมบุญวิเศษนะครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย กระผมขออภิปรายรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2561 เสียดายครับ มันเป็นรายงานที่ค่อนข้างจะย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งนะครับผมเป็นสสใหม่ครับ เลือกตั้ง 2562 แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็คงจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ถ้าจะพูดถึงงบประมาณนั้นนะครับผมจะขอพูดทีหลังครับใช้เวลาไม่มากนะครับก่อนที่จะไปถึงงบประมาณนะครับ ผมขอพูดในส่วนของ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง นะครับ ว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ 2560 ซึ่งมีปัญหาอยู่ขณะนี้นะครับผมเชื่อว่าท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยทราบดีนะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติ รวมทั้งพรรคการเมืองต่างๆรวมทั้งสมาชิกพรรคการเมืองครับรู้สึกว่ามันเป็นภาระมากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายพรรคกำลังยื่นแก้พรบฉบับนี้อยู่นะครับซึ่งคิดว่า ก็คงจะร่วมกันนะครับ ในเร็วๆนี้พรรคพลังปวงชนไทยก็เช่นกันครับเราได้มีการร่างกำลังร่างรายชื่อนะครับที่จะเข้าสู่สภา เพราะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมันเป็นภาระอย่างไรครับ การให้สมาชิกนะครับพี่น้อง ที่ต้องการเข้าร่วมเป็นเจ้าของพรรคการเมืองเนี่ย จะต้องสมัครเป็นสมาชิกครับ50 บาท รายปี การเลือกตั้งครั้งที่2นี้นะครับจะเป็น100 บาทแล้วครับ ถ้าเป็นตลอดชีพก็คือ 2,000 บาท เห็นไหมครับเป็นภาระกับพี่น้องประชาชน ผมทราบดีว่า ผู้ที่เขียนกฎหมายนะครับต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการเป็นเจ้าของพรรคการเมือง จึงได้ออกพรบนี้ออกมานะครับ ต้องการให้พรรคการเมืองนะครับทำการเมืองอย่างจริงจัง จึงมีกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง แต่กองทุนพัฒนาพรรคการเมืองนั้นนะครับไม่สามารถช่วยพรรคการเมืองได้หรอกครับ เพราะว่ามีกองทุน ใช้เงินจำนวนน้อยมากครับ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับใช้เงินประมาณ117 ล้านถ้าผมจำไม่ผิด พรรคการเมืองมีประมาณ 70-80 พรรคครับ บางพรรคโดยเฉพาะพรรคใหญ่ได้10 12 13 ล้านเอง พรรคเล็กนะครับ400,000 500,000 บางพรรคก็3 ล้าน 2 ล้านเนี่ย ไม่สามารถที่จะพัฒนาพรรคการเมืองได้นะครับโดยที่ท่านบอกว่า วัตถุประสงค์ของท่านคือต้องการให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองเนี่ย ผมบอกว่าค่อนข้างจะยาก นะครับแล้วก็เงินก้อนนี้ในการใช้จ่ายแต่ละครั้งเนี่ยครับใช้จ่ายค่อนข้างจะยากมาก มีกฎกติกามากมายครับ แต่สิ่งนี้พรรคการเมืองยินดีที่จะทำครับเพราะว่าต้องการ ไม่ให้พรรคการเมืองนำเงินก้อนนี้ไปทุจริต แต่ในส่วนของพรรคการเมืองที่เขาใช้จ่ายจริงๆที่ใช้เกินล่ะครับ เงินก้อนนี้มาจากไหนท่านบอกว่าจะต้องเป็นเงินที่มาจากการบริจาคหรือการหารายได้ของพรรคการเมือง อย่าลืมว่าพรรคที่ตั้งขึ้นใหม่ครับรายได้จะมาจากไหนถูกไหมครับ ก็ต้องมีการระดมทุนต่างๆ แล้วยังเขียนกฎหมายยิบย่อยครับ ผู้ที่จะบริจาคเงินเข้าพรรคเนี่ย ค่อนข้างจะบริจาคยากมาก เห็นไหมครับ จึงทำให้คนที่ต้องการที่จะมาสนับสนุนพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคใหม่ที่มีอุดมการณ์เนี่ยเขาก็ไม่กล้าครับ จะต้องมีการเปิดเผยโน่นนี่สารพัด แต่พรรคใหญ่ครับเอาเงินมาจากไหนมาใช้จ่ายกันทุกวันทุกวันเนี่ย ถามว่ากกต.เคยตรวจสอบไหมครับว่าเงินที่ใช้จ่ายเนี่ยมันมากกว่าเงินที่อยู่ในบัญชีท่านหรือไม่ เห็นไหมครับ ฉะนั้นการทำพรรคการเมืองค่อนข้างจะยากเพราะถ้าใช้พรบฉบับนี้ อีกส่วนหนึ่งครับกกต.นั้นประชาชนมีความคาดหวังว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องการอะไรครับ ต้องการให้การเลือกตั้ง มาควบคุมการเลือกตั้งให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม ต้องการให้การเลือกตั้งมีความโปร่งใส คณะกรรมการการเลือกตั้ง ต้องไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถูกไหมครับไม่เอียงเอียงไป ผู้มีอิทธิพลอะไรก็ตามเนี่ยอันนี้คือความคาดหวังของประชาชน ความคาดหวังของพรรคการเมืองหรือสสก็ตามเนี่ย เพราะอย่าลืมว่าสสน้ำดีนะครับที่เขามาเป็นสสเพื่อที่จะมาทำงานการเมือง ตามอุดมการณ์เพื่อต้องการเข้ามาพัฒนาการเมืองพัฒนาประเทศเนี่ย เราต้องการทำให้มันถูกต้องตามกฎกติกาที่ท่านเขียนขึ้นมานี่แหละครับ แต่ในขณะ อีกฝ่ายหนึ่งครับที่มีอำนาจเนี่ยนะครับไม่จำเป็นครับ ทำตามบ้างไม่ทำตามบ้าง บางคนพูดแม้กระทั่งว่าไม่จำเป็นต้องไปเลือกต้องไปตั้งพรรคการเมืองหรอก ไม่ต้องไปลงหาเสียงไม่ต้องเสียเวลา นะครับมีเงินสักอย่างครับ รอซื้อสสอย่างเดียวก็ได้ เขาพูดกันขนาดนั้นครับ แล้วเราจะทำยังไงดีครับในฐานะที่ท่านเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ถ้ามีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะเอาความผิดพวกนี้อย่างไร ฉะนั้นถ้าวงการการเมืองนะครับยังต้องใช้เงิน ยังก็มีอิทธิพล ผมเชื่อว่าการเมืองไทยมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆฉันก็ฝากความหวังไว้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับอยากให้ท่านใช้กฎหมายอย่างเที่ยงธรรม ใช้กฎหมายให้ครบทุกอย่างทุกฝ่ายทุกพวกนะครับอย่าเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่ผ่านมานะครับการเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉพาะพรรคพลังปวงชนไทยเนี่ย มีคนถามมากมายครับ ได้คะแนน 81,000 กว่าคะแนน ได้สสมา1คน ในขณะที่บางพรรคคะแนน 30,000 กว่า 40,000 กว่าเนี่ยก็ได้สส1คนเท่ากันเรื่องนี้ก็อยากให้ไปแก้ไขครับว่าการเลือกตั้งถ้าเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปเนี่ยไม่อยากให้มีเรื่องนี้อีก อยากให้ตั้งกติกาขึ้นมาสากลเลยครับว่าเท่าไหร่คือยังไงให้มันชัดเจนเลือกตั้งปุ๊บสามารถตัดสินได้เลยว่าใครได้เท่าไหร่ ไม่ต้องมานั่งคำนวณไม่ต้องมาอะไรสารพัดสูตรคำนวณก็มีหลายสูตรนะครับ มันเป็นที่กังขาของพี่น้องประชาชนมาก ในส่วนที่ท่านใช้งบประมาณไปนะครับผมได้อ่านแล้วเนี่ยนะครับทรัพย์สินต่างๆของท่านเนี่ยก็มีไม่เยอะหรอกครับ ทรัพย์สินหมุนเวียนเงินทั้งหลายเนี่ยมีหลักสิบหลักร้อย เท่านั้นเอง ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับกกต.มีเงินน้อยขนาดนี้ แต่พอใช้เงินในการเลือกตั้งที 3,000 4,000 ล้านเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเยอะมาก และเงินสนับสนุนพรรคการเมืองน้อยผมอยากให้ท่านพิจารณานิดหนึ่งนะครับว่าการที่ส่งเสริมให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองได้เนี่ยกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองควรจะมีเงินมากกว่านี้ และควรจะให้พรรคการเมืองมีอิสระในการทำการเมืองมากขึ้น นะครับพรรคการเมืองรู้ดีว่าจะต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับทุกพรรคผมเชื่อว่าทำแบบนี้อยู่ แต่อยากให้กกต.นะครับส่งเสริมพรรคการเมืองให้มากกว่านี้หน่อย อย่ามากำกับจับปิดจับปรับนะครับเหมือนกับพรรคการเมืองอยู่ภายใต้กกต.มากเกินไป อย่าลืมว่าพรรคการเมืองเป็นของพี่น้องประชาชนนะครับกกต.มารักษากติกา มาดูแลนะครับอย่ามากำกับนะครับให้มาดูแลช่วยเหลือสนับสนุนหน่อยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ